สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนแขมาแล้ว วันนี้แขจะพาทำส้มผักเสี้ยนค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำผักเสี้ยนดองเนาะหรือว่าส้มผักเสี้ยนเนาะ อันนี้คือผักเสี้ยนที่เราเก็บมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยนประมาณ ประมาณสองกิโลนะคะพี่ๆน้องแขจะหมักเกลือไว้ก่อนนะคะหนึ่งคืนเนาะ ใส่เกลือไปเลยนะคะ แล้วก็จะผักเสี้ยนใส่เป็นชั้นๆเนาะนี่ค่ะ ผักเสี้ยนประมาณสองโลนะคะ ใส่เกลือประมาณ ใส่เกลือไปประมาณสองช้อนนะคะ สองช้อนแกงนะคะ ทำไมถึงใส่เกลือเยอะเพราะว่าอันนี้จะคลุกให้ผักเสี้ยนนิ่มเฉยๆนะคะพี่ๆก็คือจะหมักเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเอาผักเสี้ยนที่เราได้มาไปบีบน้ำออกให้หมดนะคะ บีบน้ำที่เราหมักเกลือวันนี้ออกให้หมดเลยเนาะ นี่จะหมักเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ จะคลุกให้ให้ผักเสี้ยนยุบตัวลงก่อนนะคะ
มาตายอย่ากินมันตกพื้นแล้ว
นี่ค่ะ เริ่มยุบแล้วนะคะ ผักเสี้ยนโดนเกลือก็จะยุบลงเนาะพอยุบลงแล้วก็จะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำไปนิดหน่อยเนาะ อันนี้เริ่มยุบแล้วนะคะ
อุ้ยพ่อดูอันอย่างยาว
นี่ค่ะ เมื่อกี้เต็มหม้อเลยเนาะหมักเกลือไว้แบบนี้ก็จะยุบลงนะคะ เสร็จแล้วน้องแขก็จะเติมน้ำไปนะคะ แล้วก็จะทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนเนาะ พรุ่งนี้เราค่อยมาดองกันอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำแล้ว น้ำไปนิดนึง มาแล้วจ้า ผักเสี้ยนที่เราแช่เกลือเอาไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะไปล้างออกนะคะ ล้างเกลือน้ำนี้ออกเนาะ แล้วก็จะมาทำการหมัก หมักอีกรอบนึงนะคะพี่ๆ เดี๋ยวอันนี้น้องแขจะไปล้างเกลือก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะล้าง ล้างเกลือออกให้หมดเลยนะคะ น้ำแรกเนาะ เราจะทิ้งไปนะคะพี่ๆ เริ่มจะเป็นผักเสี้ยนดองแล้วหนึ่งคืนก็ <laughs> สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ล้างเกลือน้ำแรกทิ้งไปเลย เดี๋ยวน้องแขขออนุญาตล้างเกลือออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้น้องเก่งมาทำกินเองเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีเนาะ นี่ค่ะ ล้างออกมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณป้าวันเนาะค่ะ เพิ่นเอาผักเสี้ยนฝาก เพิ่นเก็บให้เนาะค่ะเนาะ หลากหลายเลยค่ะ ผักเสี้ยนสองกิโลยุบลงแล้วเหลือแค่นี้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวผ่านน้ำเนาะ เพื่อให้เม็ดเขาแยกตัวกันนะคะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เอาให้ท่วมนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ตามด้วยเกลือค่ะ อันนี้เกลือรอบใหม่นะคะ ใส่ประมาณ เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะคลุกทุกอย่างรวมกันนะคะ น้องแขกขออนุญาตคลุก คนให้ให้ทั่วก่อนนะคะ ก็คือคลุกผักเสี้ยนเกลือแล้วก็ข้าวเหนียวให้ทั่วกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ จะชิมนิดนึงนะคะพี่ๆชิมน้ำนิดนึงเนาะ ยังไม่ได้นะคะ ใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ ใส่เกลือไปอีกประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะ คนรวมกันให้เกลือละลายนะคะ ถ้าใครไม่มีข้าวเหนียวก็ใส่เป็นน้ำซาวข้าวได้นะคะ ใส่น้ำซาวข้าวแทนเนาะ แต่อันนี้เราแค่มีข้าวเหนียวก็จะใส่ข้าวเหนียวนะคะ ทำง่ายนะคะ ผักเสี้ยน แต่ว่าเราจะต้องแช่น้ำเกลือไว้ก่อนสักคืนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ในภาชนะที่ปิดให้แน่นๆนะคะ ทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สามคืนนะคะพี่ๆ ถ้าอากาศร้อนก็ประมาณสองคืนก็จะเปรี้ยวแล้วเนาะ แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็ประมาณสามคืนนะคะ ก็จะเปรี้ยว สามถึงสี่คืนนะคะ เพราะว่าผักเสี้ยนมีความขมมากเนาะ อย่าเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าเอาเข้าตู้เย็นจะไม่เปรี้ยวเนาะ วันนี้น้องเก่งไม่มีกระปุกนะคะ กระปุกใช้งานหมดแล้ว จะใส่เป็นถุงแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอีกทีนะคะ ว่าตอนที่ใส่ถุงแล้ว ออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผักเสี้ยนดองของเราเนาะ นี่ค่ะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ทำถุงเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างเนาะ เพราะว่าเราทำให้กินเองนะคะ นี่ค่ะ จะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณสามคืนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันอีกทีนะคะ หลังครบสามคืนแล้วว่าจะอร่อยไหม นี่ค่ะ สามวันแล้ว สามวันสามคืนเนาะค่ะพี่ๆ หมักเอาไว้สามคืนนะคะ หน้าตาของผักเสี้ยนดองของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องเก่งเปิดถุงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำ น้ำดองนี่ออกนะคะ เอาน้ำที่ดองผักนี่ออกเนาะ บีบออกให้มันหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะมาชิมดูนะคะ ว่าจะเปรี้ยวอร่อยขนาดไหนเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย คลิปนี้น้องเก่งบอกละเอียดเนาะค่ะ บอกละเอียดเนาะ บอกวิธีการทำอย่างละเอียดเลย สำหรับหลายผู้หลายคนเพิ่นสนใจเฮ็ดกิมจิเสี้ยนดองเนาะค่ะ <laughs> ประมาณสองคนละเพิ่นถามมา เพิ่นแค่แจกสูตรส้มผักเสี้ยนแหน่ กิมจิเสี้ยนหน่อยพะนะ เพิ่นแค่ก็สิมาแจกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ข้าวเหนียวก็เป็นน้ำซาวข้าวแทนก็ได้เด้อค่ะ คันบ่มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเนาะ บอกค่อนข้างละเอียดเนาะค่ะพี่ๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้เนาะค่ะ สร้างอาชีพได้นะคะ ผักเสี้ยนดองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาซิมดูค่ะว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงเนาะค่ะ ซิมเบิ่งกันเนาะ เอา เอาซิมให้แหน่ค่ะแม่อิ๋ว ซิมให้แหน่ ซิมให้แหน่ค่ะ อืม อืม
คือคำใหญ่
อร่อยคำใหญ่ แซ
อื
่
ม
บ
ใจเย็นครับอืม
เป็นนะคะ
อืมนัว
แซ่บบ่
นัวสู้
นัวพี่สู้แล้ววะ <laughs> พี่สู้น้องแค่ใส่ทีหลังเนาะค่ะเนาะ อืม เอาข้าวเหนียวคุยเนาะค่ะ นี่ไงค่ะ ข้าวเหนียวคุยสมพักเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยสมพักแล้วพริกดิบเนาะค่ะ อุ้ย กินบ่ได้ดอกค่ะ เฮ็ดโซ่ซื่อๆเนาะ กินบ่ได้เด้อค่ะ นี่คำละหน่วยนี่กินบ่ได้เนาะค่ะ มันเผ็ดแห้งเนาะ <laughs> แค่เฮ็ดโชว์ซื่อๆเนาะค่ะพี่ๆกินบ่ได้เนาะค่ะ ที่จริงอะเฮ็ดโชว์ให้พี่ๆเบิ่งซื่ออยากนำเนาะ กินแค่ปลายนี่ค่ะ ปลายตรงปลายหัวบักพริกนี่ค่ะ นิดนึงพอ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่ๆขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่ เอ่อ ขอสูตรอันนี้เข้ามานะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสน้องแขได้แจกสูตรดีๆให้กับพี่ๆทุกคนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆ อีสานแซ่บๆ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ